อ่ะกลับเข้ามาสู่บรรยากาศการ live streaming กันสดๆครับ ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ครับ ผ่านไปแล้วครับ สิบห้า รุ่นฮะโหอย่างรวดเร็ว เข้าสู่ความมันในรุ่นใหญ่แล้วครับ เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่สุดของรถยนต์นะฮะสายรถยนต์นั่นคือ OP นั่นเองครับ กับ พี ที ที Cup ครับ รถทั้งหมด สิบเอ็ด คันครับ แล้วจบจากรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่ของปิกอัพครับ กับ โอ เอฟ สิบเอ็ด นะฮะ โอ้ย น้ำอุ่นๆช่วยผมได้ <laughs> เดี๋ยวจบจากนี้นะครับ มาดูกันต่อครับเมื่อกี้โอ้โหคนดูพันกว่าคนเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยครับ เชียร์แป๊บเดียวเองฮะ <coughs> ดุเดือดแน่นอนครับ ใช่ครับคุณพี นะคุณพีเจนะฮะเขาบอกดุเดือดดุเดือดจริงครับ นี่คุณอะไรเนี่ย ณัฐนัทเหรอฮะณัฐนันนะบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณครับ คุณพิเชษครับ โอ เอฟ ต่อรุ่นนี้ครับ รอจบรุ่นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาดูกันเลยฮะ อันนี้เป็น โอ พี ครับ ก็คือรุ่นใหญ่ของรถเก๋งนะฮะ นี่ฮะ ความมันแบบนี้ครับ ใครอยากชมกันแบบสดๆนะครับ อยากได้บรรยากาศนะครับ ฟีลลิ่งสดๆนะครับ มานี่เลยฮะ
เออสนามห้าก็ยังเปิด
ในสนามห้านะครับ ในวันที่ หกถึงแปด พยครับ เดือนหน้านี่เองครับ พฤศจิกายนนะครับ พฤศจิกายนครับ เห็นไหมฮะ วิวเป็นไงฮะ ฟ้าเปิดฮะ นี่ฮะ ภูเขานี่ฮะ หายอด เขาเรียกว่า อ่า วานอนฮะ ที่พีระฮะ นะครับมาดูกันได้ครับหญ้าเขียวเขียวนะฮะ บรรยากาศสบายตากล้องตรงเนี่ยตากล้องที่ถ่ายอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ลงไปไหนเลยนะฮะข้าวปลาก็เขาแขวนกินอยู่นั้นนะฮะมีกล้วยอยู่บีหนึ่งนะฮะกินกล้วยอยู่ที่นู่นนะฮะสแตนนะฮะ นะครับ ไม่ลงไปไหนเลยฮะตากล้องนี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้ปากทางพิษเปิดครับ ในรุ่นของ Open Unlimited นั่นเองครับ <laughs> คุณเฮียโอครับยุทธพงศ์ก็ส่งเข้ามาเขาบอกว่าดูไปล้างรถไปเมื่อวานว่าจะเข้าไปดูซะหน่อยพอสตาร์ทรถเท่านั้นครับมีเสียงดังแปลกๆฮะเสียงอะไรครับอ๋อเสียงมาจากด้านหน้าครับบอกว่าเมียถามว่ามึงจะไปไหนเท่านั้นแหละครับดูอยู่บ้านเลยโธ่พี่ พี่โอ พิมพ์มาซะยาวเลยนึกว่าแน่ปัดโธ่ ช่างจวบครับรถกระบะล้อกระบะอ๋อสักครู่ครับช่างจวบใจเย็น นะครับต่อจากรุ่นนี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูครับมาดูในรุ่นนี้ครับนี่รายชื่อที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เมื่อวานเนี่ยเขามี เขาเรียกอะไรดราม่าสร้างเรื่องเยอะนิดนึงนะแบบว่าประมาณว่าผู้นำมันมีการเปลี่ยนอันดับบ่อยนะครับ เมื่อวานนี้เก่งเซอร์วิสเนี่ย นำนำอยู่ครับอยู่ดีๆครับจะชนะอยู่แล้ว
ใช่
เครื่องเป็นอะไรก็ไม่รู้
เสก
เออ
เสกอะไรใส่เครื่องมาแล้วควันขาว
เออควันขาว
แต่บอกว่ารุ่น Open Unlimited นี่วิ่งกันนาที ศูนย์เจ็ด นาที ศูนย์แปด นะฮะ
อืมวิ่งเร็วนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะนี่เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ นะครับ
งานที่โชว์ดีซีนะฮะโดย
ใช่ครับงานที่โชว์ดีซี
นิโตะเฮเดอร์เทอร์โบนะฮะเฮียเกานะฮะร่วมกับ
ครับ ครับ
Racing Web นะฮะจัดงานโชว์รถยิ่งใหญ่ประจำปีนะฮะ
ครับ
ที่โชว์ดีซีนะฮะ
อ่ะ ครับ
พระรามเก้า
เล
ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปถึงช่วงค่ำเลยนะ
ใครทัน Racing Web มั้งฮะยุคสมัยนั้นนี่ถือว่าเป็นเว็บรถยนต์ที่อันดับหนึ่งเลยนะฮะเก่ง Racing Web นะฮะ ผมนี่มีกลุ่มกระทู้อยู่ในนั้นประจำเลยนะฮะ เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่านะช่วงเย็นๆนะครับมาลื้อฟื้นกันหน่อยครับ นะครับ ไปดูได้นะครับ เขาเรียกว่า All Gen นะฮะมีทุกรุ่นเลยนะครับ
คือเขาเอาเอาคนเอาคนที่อยู่ในยุคนั้นอ่ะ คนที่เล่น Racing Web อ่ะ มารวมตัวกันแต่ปัจจุบันจะใช้รถอะไรก็แล้วแต่อืม
ใช่ใช่ ใช้รถอะไรก็ได้นะครับใช่ครับ
แต่ขอให้เป็นรถแต่ง
ใช่ครับ
ดีแบบ เวลาผ่านไปสิบกว่าปี ยี่สิบปี
ครับ
ถึงสมัยนั้นก็แต่ง สมัยนี้ถึงจะเปลี่ยนรถก็ยังแต่งอยู่
ใช่ครับโคคนรักรถนะครับไม่มีวันเลิกรักหรอกครับถูก
อ่า ยังไงก็ต้องแต่ง ถ้าแต่งท่อนึกนึกถึงนิโตะเฮเดอร์เทอร์โบอ่า
ยังไงก็นิดนึงอ่ะอ่าพูดตรงๆ นะสมัยนั้นนี่ผมนี่โห หนักฮะหนักพอคุณนะฮะ
อืม <laughs>
นะคุณใหญ่พัทยาสู้ๆครับสัวสัวคือใครอ่ะสัวคือไผ่ <laughs> ไม่รู้ครับ อ้นยีราฟซิ่งไทยแลนด์
อืมรู้เลยต้องรอชม โอ เอฟ สิบเอ็ด
แน่นอนครับแชร์แล้วครับสายกระบะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น่ารักจริงๆเลยนะพี่น้องที่ชมกันอยู่ทางบ้านแล้วก็ live streaming ตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่เชียร์ขอบคุณที่ติดตามงานแข่งขันของเรานะครับ
วันนี้เราตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะ
ถูกครับเสียงผมก็ยังพยายามรอดมาให้ได้ฮะ
นะฮะ
ยังมีอีกยังเหลืออีกฮะ
ตอนตอนค่ำเดี๋ยวต้องมีกินน้ำแก๊กฮวยกันอีกนะ
ถูกต้องครับเดี๋ยว <laughs> คุณพีเจคุณพีเจว่าไงโอ้ย
นี่สาวจากเลดไลน์ออย
เลนไลออยแม
อุ้ยมากัน จัดเต็มข่นาดนี้
น้องระวังอย่าเข้าใกล้กล้องอย่าเข้าใกล้กล้องอย่าไว้ใจ ผู้ชายสมัยนี้เนี่ยมันเจ้าชู้อย่าไปยืนใกล้ๆเอามือผลักออกไปนั่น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 
นั่นไงขอมือนั่นไงว่าแล้ว
อย่าไปแต่โอ้โห ช้ำอ่ะพูดอะไรไม่เชื่อเลยเนี่ยดูมาเชลดิดูมาเชลยืนมองดิ
อืม
โอ้โหเออ
มือน้องนะอืมจับอะไรจะจับได้
ตายแล้ว อย่าไปจับนะ
จับขี้ดีกว่าไปจับมือ
ไม่ใช่เมื่อกี้ล้างมือด้วยนะแอลกอฮอล์มีไหมไม่มีขึ้นมาเอาทั้งหมดนี่มา โอ้ ไว้ใจไม่ได้จริงๆตากล้องเนี่ย นะเผลอไม่ได้ เอ่อคุณเจเมื่อกี้เมื่อกี้อ่านค้างถึงคุณเจคุณเจบอกว่าขอไปเคาะสนิมในสนามหน่อยครับมาเลยครับพี่เจครับ พีเจนะ
อ้าวรถเร็วสุดฮะในรุ่นโอเพ่นนะฮะรถไม่พร้อมหรือเปล่าโทนี่เพอร์ซี่ตั้งแต่รุ่น
มาเลยฮะ
เอฟซีนะ
เออใช่ครับ
ไม่มาลงนะฮะ
เอาเอาอีกแล้วเดินไปตามเขาอีกแล้วนี่เธออย่าไปเข้าใกล้
อ๋อเลดไลน์นี่สนับสนุนรถของคริสวัฒนพรแล้วนี่นะ
อ๋อของคริสนี่เอง
โอ้
ไม่นี่ไม่ใช่คิดครับอันนี้คิดมากแล้วฮะถ้าเป็นผมนะฮะนี่คราวนี้ครับคริส
โอ้ มอเตอร์ จี ที อันนี้ฮะ
เอ อคริสโอเคอ้า
รู้รู้
ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคริส
โอ้ได้เลดไลน์ไม่ธรรมดานะ
ได้อ่ะสุดยอดสุดยอดขับดีครับรถคลีนครับซูบารุคันนี้นะครับพี่โม
อืม นะแล้วรถของเก่งเซอร์วิสนะ
นั่นไงโทนี่อยู่ข้างในแสดงว่ารถโทนี่เป็นปัญหาครับโทนี่ไปให้กำลังใจคริสอยู่นะครับ
อืม อืม
นี่ครับหมายเลขสี่หกใครครับ
สี่ครับ ออฟพัฒนาชัยวันฮะสิงเอล
พี่ออฟย่าพี่ออฟครับสุดยอดครับพี่
เอา เอ็น เอ มาสู้เทอร์โบ
นี่พี่ออฟสู้ๆนะพี่นะเมื่อวานมันมากเลยพี่
ออฟ พี่ออฟบอกไม่เกี่ยงครับรถผมใช้รอบสูงตลอด
อ้าวมาเถอะ
เป็นไง
มาได้มาดิ <laughs> และนี่ครับอีกคันหนึ่งครับ
เอามาเอาวิรุธวิรุธสิริบี
นี่ครับโอ้โหนี่ครับ
เอ็มดับเบิลยู คันนี้ฮะ
ครับพี่รุนสิริ
กิโลห้าล้อแม็ก
พี่รุนสิริอะไรนะ
พิรุณพิรุณสิริกาลาด
กาลาดอ่า
ซ่อมบี เอ็ม
นี่ครับใครนี่ครับต้องนี่เลยครับ
ชาวนครปฐมเชียร์อยู่นะฮะ
ช่างรุดช่างรุดนะ
กิจกรรมยามว่างเขาชอบตกกุ้งนะตกกุ้ง
ทำอะไรครับตกกุ้งตอนประจำอ่ะเดี๋ยวก็ไปตกกุ้งตลอดอ่ะ
เขาบอกว่าเอา
เออออกคู่หรือขี้
เอาเอาเอสแอล
<laughs> เฮ้ย
เค มาลุยน้ำ
นี่ฮะ นี่ครับเอ็กซ์ต้าอีกอีกหนึ่งตัวครับ
จิ้งเหลง
เช่ามาตัวที่สองครับตัวเมื่อเช้าเนี่ยหมดหมดรอบ
เป็นเป็นลูกเป็นลูกของจิ้งหลานอีกทีหนึ่ง
โอ้โหโหแม่งมุก จิ้งเหลนจิ้งหลานงูงงเลยอ้าวไอ้ตะโหตาคนนี้มันไม่ลงจากรถเลยครับ
หมายเลขสองศูนย์ครับ วิสิตพงษ์ชาดา
ไอ้ตาคนนี้มันไม่ลงจริงๆครับ
วีบีสามสอง
จะวิ่งให้คุ้มเลยใช่ไหมตาวิสิตพงศ์
แน่นอน หนี
โอ้โห
หนีเมียหนีลูกมาแข่งรถเอาให้คุ้ม
โอ้โหเอาคุ้มเลยเออ แกไม่เหนื่อยยังไงวะ
อืม
โอ้โหครับสุดยอดครับ
แล้วของเก่งเซอร์วิสก็ไม่ออกมาเหรอ
เฮ้ยเก่งเซอร์วิสไม่มาเหรอ
มาหมายเลขสองสองครับประธานมาพบสุข
นี่ครับบ้านเรือเล็กครับ พี่ประธานมาพบสุขครับ
ครับพี่ ซี อีโอ
นี่
ครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวครับเป็นซี
พีซี อีโอสวัสดีครับพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยพี่
อี โอ แล้ว
เดี๋ยววันไหนผมลงไปนั่งคุยเล่นด้วยนะพี่นะ จานออฟสู้ๆครับแหมคนเชียร์จานออฟเยอะเลยครับพิมพ์เข้ามาเพียบเลยฮะ นี่ฮะคุณ
มี เอ็น เอ อยู่แค่คันเดียวหรือเปล่า
ใช่ฮะเออเก่งสวิตเขาพิมพ์มาบอกผมว่า
ยังไงครับเก่ง
เมียไม่ให้แข่งฮะ
นั่นนะน่าชอบสร้าง story อย่างนี้อีกแล้ว
เขาบอกเมียไม่ให้แข่งครับ เป็นอย่างเงี้ยแหละ
หรือว่าไป
ผู้ชายก็อย่างเงี้ย
หรือว่าแกล้งไปรอ pit start
ไม่รู้ ใครคะใครคะคนเนี้ย
แพรวพันธรรมราภาไงจ๊ะ
น้องแพรวโอ้โห สู้ๆลูกไปนะ เอาให้สุดนะวันนี้สุดท้ายนะสู้ๆ นักแข่งหญิงครับ ฝีมือสุดยอดฮะ อย่าเห็นเป็นผู้หญิงงี้อย่าไปประมาทเธอนะครับเท้าหนักนะฮะ นี่ครับหมายเลขต่อไปครับหมายเลขสี่เก้าครับ
อานนท์จริยพงศธร
แน่นี่ครับนี่สวัสดีครับอโนนัทไปครับสู้ๆครับ เอส วาย Auto
เขาบอกเตรียมจะเอา อี โว นะฮะ
อือหือ
ตัวแรกของเขาวิ่งที่บุรีรัมย์นะฮะ
ได้ครับผมก็รอเชียร์อยู่นะครับ คันสุดท้ายใครเอ่ย เดี๋ยวดูหน่อยหมายเลขยี่สิบเอ็ด
หมายเลขสองหนึ่งชยพลพลทองสถิตนะฮะ
อ๋อสู้ๆนะไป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 ข้างหน้า
ครับ
นะครับ เอาละครับ ป้ายหนึ่งนาทีครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ และแล้วเก่งเซอร์วิสเมียตามกลับบ้านไปแล้วนะครับก็ต้องสมน้ำหน้าเขาด้วยนะฮะ
ขอขอสมน้ำหน้าคุณหน่อยนะฮะ
ช่วยไม่ได้ เออ เนี่ยแหละไม่เชื่อเมียแต่แรกไงแอบมาก็เอาเขามาด้วยก็จบ เออ นะครับเมื่อวานเก่งเซอร์วิสรถมีปัญหาครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันศุกร์บอกว่าให้ผมไปลองขับใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าให้
ไปลองขับเล่น
พี่โมพี่ป๊อปลองเข้าไปนั่งขับเล่นดิเออแล้วก็ทำคลิปฮาๆมันจะไม่ฮาตอนที่ขับแล้วมันไม่ถึงเนี่ยเลย
แล้วทำคลิปฮาๆ
ไอพี่โมมันจะพากูไปไหนก็ไม่รู้ ก็เสียวอยู่รถเขาแรงๆอยู่
อ่าป้ายสิบห้าวัน
สิบห้าวิ
โอเค
โหสิบห้าวันนี่มึงรอกันนู่นเลยฮะอีกสองสัปดาห์มาแข่งกันใหม่แล้ว โอ้โห
สิบห้าอีกสิบห้าวันเงินหมด
ตาย ตายทีเดียวเป็นไงฮะข้างบนอากาศดีไหมฮะบนหัวกระบาลผมเนี่ยอากาศดีไหมฮะ น่น่น่ะกลางร่มดูกันสบายเลยนั่นน่ะ
ดูที่ชั้นสี่
นั่นน่ะเออดาดฟ้าน่ะน่ะ
ดาดฟ้า
บนห้องนายนายสนามเนี่ยคนจับเวลาอะไรนะ โอ้ทีมจับเวลาต้องขอบคุณด้วยครับ เลดไทม์ ดอท เน็ต นะโอ้โห
จ้า
ผมแหกปากโวยวายเนี่ยพี่เขารำคาญผมมากเลยรู้ป่ะเพราะห้องจับเวลาเขาอยู่ข้างๆแล้วก็ต้องขาดเวลาใช่ไหม
ติดกัน เขาต้องการความเงียบนะฮะ
เออไอเราแม่งไม่เคยเงียบให้เขาเลยอะ
อืม
เลวๆนะไอ้ป๊อปกับไอ้โมเนี่ยนะมันตะโกนอยู่นั่นเนี่ย
อืม แหมคริสวรรณพรสนามนี้นะ
นี่ฮะ
คู่แข่งของเขาเก่งเซอร์วิสนะ รวมไปถึงโทนี่เพอร์ซี่นะ
ไปแล้ว โอ้โหหายไปหมดเลยคือรถแรงๆที่หัวหัวนี่
อื ม
คือมีปัญหาเมื่อวานครับพี่โมครับเพราะเมื่อวานนี่เหมือน
นอกจากรถแรงแล้วความพร้อมนะก็ต้องมาพร้อมกันนะฮะ
ถูกครับ ครับเขาเขาก็อยาก
พร้อมสุดที่หน้าเส้น
ใช่ฮะเพราะเมื่อวานมาเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย
เดี๋ยวเก่งเซอร์วิสจะสับขาหลอก
นะ ไม่หลอกหรอกเชื่อผมเถอะ
เป็นพิสตาร์ท
หลอกไม่ได้หรอก คุณอย่ามาหลอกคนอย่างผมนะ
เอาโหเก่งมายากล คนเล่นมายากลนี่ต้องเป็นคนขี้หลอกอะ่ะ <laughs>
นี่ฮะเขาพิมพ์มาแล้วเนี่ยอดิเทพเนี่ยเขาบอกว่าตายหาเพิ่งตื่นไปทันไหม แล้วแต่คุณเถอะเอาที่สบายใจเก่ง นะเอาที่สบายใจเก่งเลย นะครับ เชียร์ครับอ่าอีโวแดงบ้านเรือเล็กครับอ่าคุณอดิเพชรนะฮะอ้าวเชียร์มาครับ
เชียร์ประธานนะฮะ
ครับน้าหนวดสู้ๆครับหมายเลขสองศูนย์ครับคุณทัชชัยลิ้มรัตนพันธ์
วิเอาเชียร์เชียร์วิสิตพงศ์นะฮะน้าหนวดน้าหนวดเอเทเกอร์
ใช่ครับ นะฮะ ครับ
นะฮะ
โอ้เชียร์เชียร์บ้านเรือเล็กเยอะครับ
เอาซิ่ง
เยอะมากเลยครับ มิตซูทั้งใจสรายุทธจันชุ่มโอ้โห
เอาใครเชียร์ อิมเปซ่า
นี่ คุณป๊อปยายากุซ่าเขาบอกว่าฮ่าฮ่าพี่เก่งมายากลอย่าไปจริงๆนะคนนี้
ขอกำลัง อ๋อป๊อปยากุซ่าฮะ
เออเชื่อพี่เก่งไม่ได้หรอกพี่เก่งอะ หลอกน้องหลอกนุ่ง <laughs> น้องไม่นุ่งก็หลอก นี่ครับป้ายสองคูณสองครับจากนายสนามมาแชร์ของเรานั่นเองครับทีมงานมาคลายกรุ๊ปนะฮะ แข่งขันครับจริงๆในภายใต้หน้ากากของพวกเขาเนี่ยนะฮะ หล่อเหลานะฮะ นี่เขาแกล้งทำสีแทนนะฮะเอาดำมาแทนขาวนะฮะตัว
คิดดูทำงานกันตั้งแต่เช้านะ
เนี่ย นี่คือทีมเวิร์กนะครับบอกเลย
แดดจะออกฝนจะตกนะฮะ
ตั้งแต่วันวันเสาร์วันศุกร์เนี่ยทีมงานทำงานได้แบบ เรียกว่าเต็มประสิทธิภาพมากครับสุดยอดนะครับพี่ๆมาแชลนะฮะ ผมนี่ไม่ได้ครึ่งเลยฮะแหกปากไปแหกปากมาอย่างเดียวฮะ นี่ครับ
นี่เป็นมุม
เฮ้ย
<laughs> มุมนี้
ไงทำอะไรกันอะ
มุมเขาเรียกว่ามุมสูงกว่า
สบายไหม เออมันสูงกว่าอีกเว้ย
มุมสูงแล้วมีมุมสูงกว่าอีก
มันจะมันจ่ายบัตรเท่าไหร่ล่ะ อ้าวมาดูครับรถเข้าสู่ทางตรงแล้วครับ ไฟแดงดับลงครับ
เอาละครับเริ่มการแข่งขันในเรื่องของ Open Unlimited พี ที ที ครับผู้นำอันดับที่หนึ่งครับกฤษวัฒนาพรซูบูรุอิมเพซ่า จี ดี บี คันนี้ครับอันดับสอง มาแล้วครับออฟไทยชัยวันสิงห์เอลอันดับสามอวิรุธพิรุณศิริ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ตามมาด้วยนะ วี พี สามสิบสอง ครับมิตซูบิชิอีโวลูชั่นสีขาวครับวิสิพงษ์ชาดานะฮะแพรพันธ์ธรรมลาภาและประธานมาพบสุข
เออ มาพบสุข แปดรอบสนามครับ โอ พี นะครับรุ่นนี้แปดรอบสนามครับเดี๋ยวดูครับแป๊บเดียวเลยครับดูพี่ออฟครับนี่ครับใครเชียร์พี่ออฟครับดูครับ ดูอาจารย์นะ <laughs> ดูอาจารย์ครับ นี่ครับหมายเลขสองสองครับ นี่ครับออกจากร้อยอาครับออกจากโค้งมาได้รวดเร็วฮะเหยียบคันเร่งส่งกันมาได้เต็มที่ครับ
คริสวัฒนาพรก็ตอนนี้ก็วิ่งนาทีศูนย์แปดศูนย์เก้า
อ๋อเดี๋ยวดูครับโอ้โหนี่ฮะรุ่นโอเพ่นครับเอาโอ้โหจะดิฟโชว์แล้วครับโอ้โหดีครับแก้อาการได้ครับหมายเลขสี่ในคันนี้ครับอวิรุธพิรุณศิริครับแก้อาการได้ฮะ
นะฮะ เอ้ย จิตใจวอกแวกไม่ได้เลยนะยิ่งรุ่นที่แรงม้าสูงๆเนี่ย
โอ้โหมันนะ อย่านะ ซี โฟร์ นะโอ้โหแล้วครับกิดกิดแน่นอนครับหมุนครับ
โอ้โห
โอเวอร์ครับซ้ายออกขนาดนั้นครับและแล้วก็ลงหญ้าครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ได้ไหมได้สตาร์ทได้ไหมสตาร์ทเครื่องได้ไหม
น่าจะได้ได้ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอ้าวกลายเป็นตะอยู่ขึ้นมาเฉยเลยครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยูแซ
โ
สี่อวิรุธพิรุณศิริครับอันดับหนึ่ง
อ้โห
เอาช่วงช่วงที่ออฟเขาต้อง
นั่นแหละมันทางโค้งอ่ะยกให้ไงหลบไง
อ่า ยกอ่ายกหลบ
นี่ครับหลบอยู่นี่ครับตรงนี้ครับ โอ้โห
แล้วรถของคริสว่าไงครับสตาร์ทได้ไหม
เดี๋ยวไม่รู้ยังไงครับเดี๋ยวดูต่อไปครับ โอ้โหออกจากโค้งมานะครับ
กลายเป็นหวยออกนะฮะมาที่อวิรุธพิรุณศิริครับ
เป็นครั้งแรกที่เขาขึ้นมาในหนึ่งอครับพี่โมครับ
อันดับสองครับอภัทไทยชัยวันสิงห์เอลอันดับสามแพรวพันธมราภา
มาดูดีว่าอวิรุธจะทนแรงกดดันได้ไหมอ้าวไปได้แล้วครับคิด
ไปได้ไหมไปได้ไหม
ไปได้แล้วครับไปได้แล้วครับเห็นอยู่ครับเมื่อกี้ โอ้โหมาดูครับอวิรุธครับขึ้นมาหัวแถวครั้งแรกของเขาครับ โดนกดดันโดยอภัทไทยชัยวันครับแล้วตามมาด้วยแพรวพันธรรมราภาครับต่อกันด้วย
แล้วก็เอวิสิพงษ์ชาดา
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับออกจากทางตรงมาเมื่อกี้ครับโอ้โห นี่ครับ ผ่านจุดเกิดเหตุไปแล้วครับดีนะครับไม่มีปะทะ
เอามาดูนี่ดีกว่า
ดูพี่ออฟครับใช้ลมดูดครับ
ระวัง
แซงแน่นอน แซงแน่นอนเป็นไงครับเรียบร้อยฮะ
ได้ไหม ฮะโอเค เนี่ยนะครับรอบสูงรอบสูง
นี่ฮะ
แรงม้าผมนะไม่ถึงสามร้อย แต่ว่าผมรอบสูง
แล้ว อ้าวลากได้นานกว่านะครับนี่พี่ออฟบอกปรับกระจกดูหน่อยเฮ้ยไอ้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยู่ข้างหลังโอ้โหมีเวลาว่างปรับกระจกอ่ะคิดดูแล้วกันโอ้โหอาจารย์ขนาดไหนอ่ะ
อ่า อ๋อ เอาวิรุธพี่รุนสิริดูรุ่นพี่อภัทไทยชัยวันให้ดีนะศึกษาลายให้ดี
นี่ครับ
เอามาพัฒนาตัวเองได้นะ
โอ้โหตามมาเป็นนี่ครับดีครับก็แพรวพันธ์ครับกดดันเหมือนกันครับกดดันวิอวิรุธพิรุณศิริครับ แซสี่โดนโอ้โหกดดันหน้าดูเลยฮะ จะไปเอาข้างหน้าพี่ออฟก็บังครับโอ้โหแพรวพันธ์เปิดลายนี้ขึ้นมาครับเรียบร้อยครับสไลด์ครับ
เอ้ยเอ้ย เออ
ดีครับแหม
ก็คือหญ้าก็ยังชื้นๆอยู่นะหน่อยนึง
นะมันยังมีอยู่แน่นอนครับเพราะว่าในพื้นดินมันชื้นนะครับฝนมันตกหนักครับ
อ่า นะฮะ
สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยในสนามพีระนี่เรียกว่าชุ่มน้ำเลยแหละฮะพื้นดินมันยังไม่แห้งครับ
ฤดูกาลชุ่มน้ำ
ใช่ฮะหน้า ผลพวงจากพายุดอดอดอฮัม
ใกล้ใกล้ออก ใกล้ออกพรรษา
ใช่ครับพายุมันเข้าครับดอฮัม โอ้โหพี่ออฟขับอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์ครับพี่โม
เครื่องเอ็น
เอ็น เอ บ้าแล้ว เอ้าแพรวพันธ์ไม่ได้ครับได้ไหมได้ครับได้แน่นอนครับ
เอาแพรวพันธ์ธรรมลภะ
ได้แน่นอนครับอ่ะโอ้โหอวิรุธครั้บ
อ่ะเย ยใจเย็นใจเย็นเอาเขาขึ้นได้ก็ให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาไป
แหม และมาลดแรงปะทะนะฮะผมเสียดายรถครับ <laughs> นี่ครับ
แต่ถือว่าเป็นการ control รถได้ดีแก้การได้นะ
ดีครับดีครับเขาแก้การรถเก่งครับอวิรุธเนี่ย
แล้วข้างหลังพี่สิบงชาดาก็ตามมาแล้วด้วย
เออวิรุธผมจากที่หนึ่งครับโดนกดดันลงไปเหลืออันดับที่สามครับและจะโดนด้วยฮะยังไงครับ แซด โฟร์ คันนี้ฮะ อุตส่าห์ขึ้นมาที่หนึ่งนะฮะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับมาดูคู่นี้ดีกว่าฮะ ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ สี่สิบหกกับห้าสิบเจ็ดครับ สี่สิบหกกับห้าสิบเจ็ด
แต่จะให้แพรวพันธุ์ขึ้นออฟพไทยชัยวันได้ไหมถ้า
มันจะดูดิครับว่าน้องเขาจะขึ้นได้ไหมนะครับ
อ่า
ระดับอาจารย์นะฮะ ไม่แพรพันธ์บอกว่าเดี๋ยวขอดูไลน์พี่ออฟหน่อยเดี๋ยวหนูตามเอง
เขาดูลายตั้งแต่ปีแล้วจำได้ไหมที่
ใช่ถ้าคุณยังจำกันได้อยู่นะครับ
คุมหลังให้พี่ออฟ
ใช่ครับ เอามาดูกันต่อไปครับยาวๆครับว่ากิจพัฒนาพรยังอยู่ในการแข่งขันนะฮะรถยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังวิ่งอยู่ครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเข้าใกล้ได้แค่ไหนนะฮะ
ใช่โอ้โหนี่ครับแผ่วพันกดดันนะ โอ้โหโอบลายนอกเลยเหรอจ้า
โอบนอก
โอบนอกเลยเหรอจ้าแต่มันไม่ได้ครับยังไงพี่ออฟอยู่ดีครับ
แต่ไงก็เป็นลายของออฟอยู่ดี
นี่ฮะอาไทยชัยวันครับจอมเก่าครับสิงเอลนะฮะตามด้วยแพรพันธ์ครับจากอิเดบิสึนะครับ
ครับ อ้าว
เข้าเอาเอาเอาเข้าในโค้งนี่ครับ
แล้วมาดูสามสี่สิจ๊ะ <laughs>
ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้เหมือนแพรพันธ์จะได้แน่ได้หรือเปล่าครับพี่ออฟอยู่นอกครับแพรพันธ์เข้าในครับ พี่ออฟโอบนอกครับ แล้วมันต้องเป็นลายใครครับเดี๋ยวมาดูครับ
ลายแผ่วพานครับลายแผ่วพาน
โอ้โห แพรพันธ์แซงขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งเรียบร้อยครับ แต่พี่ออฟบอกว่าเดี๋ยวเอาคืนได้น้องเอ้ยหลานเอ้ย <laughs> ไปดูครับนี่ครับเข้าสู่ เอส สอง ครับ แพรวพันธ์ครับโอ้โหนักแข่งหญิงนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
battle อันดับหนึ่งกันอยู่นี่นะ
ถือถ้า ถ้าเขารับธงหมากรุกก็เป็นครั้งแรกนะที่แพรวพันธุ์ ขึ้นหนึ่งอ
ใช่
นะในรุ่นของ Open Unlimited
ครับ ผ่านไปแล้วครับสี่รอบครับเราทำการแปดรอบนะคุณผู้ชมมันยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นี่เข้าสู่รอบที่หก
ใช่ครับเนี่ยฮะเหลือสามรอบ to go นะฮะ ดูในมอนิเตอร์เนี่ยนะฮะ โอ้โหไวจริงๆครับ
แต่ ถึงยังไงแต่คะแนนเก็บสะสมเนี่ยออพไทยชัยวันกับทิศวัฒนพรนี่ ขี่กันอยู่นะ
ดูแน่นอนฮะ คนเชียร์แพรวพันธ์ go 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 มาเลยครับคุณวันลบบอกว่าน้องแพรว go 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 ครับน้องแพรวบอกพี่หนูก็ go อยู่เนี่ยพี่แต่พี่ออฟตามหนูติดเลยครับ
แพรวพันธ์ธรรมะราภาบอกว่าดูกูด้วย <laughs> บอกดูกูด้วย
ดูหนู
<laughs> ดูหนูด้วย
ดูหนูหน่อย หนู หนูอ่อยไม่เป็นพี่ <laughs> หนูไปแล้ว นี่ครับพี่ออฟโอ้โหเร็วมากครับในโค้ง นะครับเข้ามาฮะดูลายของแกครับดูครับดูครับการฉกพวงมาลัยของแกครับไม่เลี้ยวทีเดียวนะครับดึงทีละนิดทีละนิดนะไม่ให้รถเสีย
เห็นบางทีเขาขับตรงแต่ว่าพวงมาลัยเขาไม่ได้ตรงนะอ่าต้องมีการขยักนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าเพลาหลวมนะ
บ่าวฮะ เทคนิคเทคนิค อือหือนี่ครับกลุ่มนี้ครับดูดิครับว่าแพรวพันธ์จะหนีพี่ออฟได้อีกนานสักแค่ไหนครับและอันดับสามกับสี่ครับนั่นก็เป็น
สามสี่ก็เป็นอวิรุธพิรุณสิรินะแล้วก็เอวิสิพงษ์ชาดา
วิรุธครับ ยัง ใช่ครับยังไล่กดดันครับตอนนี้ก็แบ่ง
เอเกตวนาพรนะ
กีดวัฒนอนโอยังอยู่ที่อันดับเจ็ดเลยครับ ประธานมาพบสุขก็หายไปเลยนะ อ๋อเพิ่งผ่านเส้นหน้าเส้นทางตรงเข้าไปครับ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูกลุ่มอื่นกันบ้างนิดนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โมดูนี่ฮะมาแล้วครับ ร้อยอาร์ครับพี่โมครับ Battle for พี หนึ่ง ครับเห็นไหมฮะ โอ้โหดูกราฟิกสวยๆครับ นี่ฮะโอ้โห
เป็นการ battle กันระหว่างแพรวพันธ์ธรรมราภากับพระไทยชัยวัน
สมัยก่อนนี่หนึ่งอาจารย์หนึ่งศิษย์เลยฮะคู่นี้ฮะ โอ้โหน้องแพรวโยนเข้ามาครับพี่ออฟเข้ามาอีกแล้วครับพี่ออฟใส่หนักเข้าแล้วครับเอาแล้วครับพี่ออฟกดดันหน้าดูเลยครับพี่ออฟเข้ามาใกล้ขึ้นครับแพรวพันธ์จะทนแรงกดดันได้ไหมปิดลายได้ไหมครับเข้ามาสู่ตรงนี้แล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะสอนพี่บ้างโอ
เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับเข้าสู่ทางตรงครับ
้
แหมรอบมันจี๊ดจ๊าดจริงๆครับนี่ครับน้องแพรวครับเข้าสู่ทางตรงครับ
งั้นก็เหลืออีกหนึ่งรอบ
ผมว่ามาลุ้นกันรอบนี้แหละครับคอยดูดีๆครับรอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ
รอบสุดท้ายนะ
จบจากรุ่นนี้ครับปิกอัพบรรลือโลกครับรุ่น โอ เอฟ ครับรุ่นใหญ่ของปิกอัพครับอย่าไปไหนครับ โอ้โห มาแล้วครับแพรวพันธ์ครับ นี่ครับ สองจุดสี่ กิโลเมตรครับ
ถ้าจะรับธงให้ได้ต้องทิ้งห่างออฟไทยอีกนิดนึง
มันน่ากลัวตรงไหนรู้ป่าวครับพี่โมครับถ้ามาสู่ เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยครับช่วงออกร้อย อาร์ เนี่ยแล้วพี่ออฟเขาเข้ามาใกล้ได้เนี่ยครับกดดันจริงๆครับ
อ่า เสร็จ
แต่ตอนนี้น้องแพรพยายามยืดออกไปครับ โอ้ร้อย อาร์ ครับเดินมาคันเร่งใส่มาเต็มที่เลยครับพี่ออฟมาแล้วครับมาแล้วครับอาทัยชัยวันครับกดดันเข้าไปครับเข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับ
เอาละครับมาดู
ดูว่าน้องแพรวจะนิ่งพอไหมดูครับเห็นไหมครับดูครับโอ้โหน้องแพรวพยายามยืดหนีออกมาครับพี่ออฟกดดันครับไม่ยกคันเร่งเลยครับไม่ยกคันเร่งเลยครับกดดันเข้าไปครับบี้เข้ามาแล้วครับเอาแล้วครับโค้งสุดท้ายครับโค้งนอกว่าไงครับแพรวพันธ์บังไว้ได้ครับพี่โม
เอส หนึ่งเป็นไง สวยครับสวย แล้ว ความ มาของฮอนด้า แล้วก็โค้งสุดท้ายมาเฉือนกันตรงนี้แหละครับเฉือนกัน
เอา มาดูครับมาดูกันทางตรงนี้ครับว่ายังไงครับแพรวพันธ์ครับนักแข่งหญิงครับหนึ่งอาจารย์หนึ่งศิษย์สมัยก่อนนะฮะมาดูกันตรงนี้ครับ
ไม่ได้นะครับอันดับหนึ่งโอเวอร์ออลแบบนี้นะครับเป็นของแพรวพันธมาราภานะอันดับสองหทัยชัยวันอันดับสามเฉือนกันนิดเดียวครับระหว่างอวิรุธพิรุณศิรินะอันดับสามอันดับสี่วิสิพงษ์ชาดา
โอ้โห
เอาเรามาดูคันอื่นวิ่งเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
โอ้โห
อันดับห้าดูอันดับห้านิดนึงนะฮะ
ไม่เห็นแล้วครับนี่ครับมาแล้ว
มาครับอันดับที่ห้าครับประธานมาพบสุขบ้านเรือเล็กนะฮะ
ประธานมาพบสุข โอ้โห
อันดับต่อมาครับกริดนะ
อยู่นู่นนะห่างๆอย่างงงวังฮะ มันจริงๆฮะ ดูครับนักแข่งหญิงครับแล้วก็เป็นการขึ้นหนึ่งอ ในรุ่นโอเพ่นครั้งแรกของน้องแพรวเลยนะ
ครับผมนี่ครับเดอะฟินเนอร์นี่ครับอันดับที่หกครับกฤษวัฒนาพร
นี่ครับ นี่มาแล้วครับกิจ น่าเสียดายครับดันไปออกจังหวะนั้นมันแรงฮะ
นิดเดียวนะ ฮะจริงๆรถแรงมากเลยนะรถของกฤษวัฒนาพร
รถมันแรงจริง รถแรง นะครับเสียดายครับ อ่ะ
แล้วเราแล้วถ้าคือถ้าหมุนแล้วก็รถยังติดเครื่องอยู่เนี่ยมันไป ไปได้เร็วกว่านี้แต่เครื่องดับไปแล้ว
มันดับอ่านี่ครับนี่นี่ครับทักทายครับชูกำปั้นเลยฮะโอ้โหน้องแพรวครับนี่ครับชมหน้าครับแพรวพันธ์ธรรมลาภาครับ
ใช่
จากอิเดมิสึนะครับขวาอันดับหนึ่งในรุ่นโอเพ่นไป นะฮะ อย่าเพิ่งไปไหนครับ มาแล้วฮะ ปิกอัพที่แบบว่าแรงสุดนะของวันนี้นะรุ่นนี้ครับ
ครับ
โอ เอฟ เดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันครับแล้วกลับมาชมกันต่อครับ